มาพี่น้องเนาะ
มาแล้วบอก
โอ้มาเลย
สบายดี
เออ
ป้าลงมาสุขุทุกคนเด้อ
สบายดีเด้อป้าลุง กินเฮ็ดก่อนพี่น้องอันนี้ ซื้อเฮ็ดผักไปให้เที่ยว เที่ยวอยู่ไทยอยาก คุณบักแพง
โอ้ ถุงแกงอันยังสามร้อยห้าสิบ
ม่วงกะเฮ็ดหากะแล้วเที่ยวเอ้ย <laughs> ฝากไปให้เที่ยวก่อน แม่มาน้องวาสนาเลยพี่น้องเนาะ ตอนนั้นมันสิผากเขียดน้อยไปให้เพิ่นมันไข่ตอนน่ะ บ่ได้ผากตัวเที่ยวซื้อตอนน่ะ ซื้อแล้วก็สิล่างล่างแล้วก็สิหนึ่งหนึ่งแล้วก็ใส่ถุงแล้วก็ มื้อนั้นมื้อใดบ้างก็สิไปผากงานน้ำยาเพิ่น
ใส่ช่องฟิตไว้
อืมให้ยาเพิ่นใส่ช่องแข็งเนี่ยให้
แต่อัน
บัดงานเฮาย่านย่านบ่ได้เด้บัด
เพิ่นไปเพิ่นก็ ซื้อซื้อกองโฟมใส่บัดกองโฟมตัวน้อยเนาะ
อืม อืม
อ๋อเราไปใช่มันกับเบิดแล้ว
เบิดแล้วติ
อืม
คือว่า
อืม เราให้คนเราตอก
อืม
คักซะเนาะ
อืม
เฮ็ดเรามา
ยังยังมีอยู่เนาะเป็นเป็นเท่าไรมือเลย ยังบ่เบิดอยู่ เฮ็ดก็ได้
ก็ก็ถ้ามันผากไปง่ายเนาะแบบว่า
อืม
ไปรษณีย์มันง่ายข่อยก็อยากผากให้เฒ่าแก่ข่อยกินอยู่แล้ว
มัน นอกจากไว้ว่าเขาเจ้าลงสินะ
อืม
นั่นว่าเฮาย่านมันเน่าถิ่มของเฮาซื่อๆซื้อซื้อแพงแล้วสินะ
อืม อืม
นี่คือแน่แบบว่าเฮาจักว่าเขาเจ้าลงเมื่อใดเมื่อใดเฮาแช่ช่องฟรีซเนี่ยแหละ
อืม
อัดน้ำแข็งใส่อืม
ผากไว้นำคนเนาะ มันอยู่แถวใดนะยัง
โอ้ผักแดงนี่แหละ
เออ
ใส่แข็งนะ
เฒ่าแก่ข่อยมากๆเลย ขนาดว่าซื้ออันสามร้อยประมาณสิบดอกในดอกบางๆพร้อมนะจ้อย
อืม
เราเราไปต้มยำได้
งามอยู่แล้วพี่น้องแต่ว่า เพื่อเที่ยวเขาได้กินนะก็มันก็สิบ่งามปานนี้
มันก็สิเหี่ยว เอาหนึ่งมันจะเหี่ยวแล้วก็
อืม เพื่อเที่ยวเขาได้กินนั่นเหี่ยวเบิด คือว่าโอ้บัดได้กล้องมึงหนนะบ่ก็งามบ่เลยเนาะบ่ให้กูกินบ่เหี่ยวแต้วอยู่พุ่นแหละ
โอ้หนึ่งวะเนาะ
อืม
พัดกันแซ่บๆเลย
อืม
หวาน
จำซื้อเมื่อวานนี่ยังได้งามพี่น้องเลย อันนี้มันอยากเบิดเรา
แต่อันนี้ก็ยังโอเคอยู่ดอกใหญ่เลย กิน ปวกปวกนี่แหละครับ
วาสนาก็นอนพี่น้องเลยตัวป่วนกะ
สวยงาม
นอนก็นอนจ้า
เพิ่นก็โทรเพิ่นก็โทรมาหาหาข่อยไปอันล่างเฮ็ดให้เพิ่น
บอกมาซื้อเฮ็ดบ่
สามแสน มาไม่มาล่างเฮ็ดให้ โอ้ยอยากให้สิอยู่จัง เอาเพิ่น ว่าสิโทรบอกในเช้านี่ว่า
<laughs> เสี่ยวเพิ่นนำบ่
มาแล้วแม่มาถ่ายอันเจ้าบ่ว่ะ
อืม
ที่มาเสียถ่ายเขานะ ไม่กล้าถ่ายเขาอยู่หลายคนมาเสียแซว
ยังบ่ได้ไปอ่ะ
แต่นั่นเป็นเมื่อไปแล้ว
ไปกลับลงมาที่จัก ทำ
ครับแล้ว ทำเขาก็ไปคนนี้
บ้านบ้านสะพอนน่ะเข้าไปแล้วมันบ่มีสัญญาณ ถ่ายแล้วต้องออกมาโหลดอยู่นอกอีก
อืม
แต่มาขี่รถจักรไปสินะถูกต้อง
อืม
ขี่รถใหญ่ออกมาออกมาเพิ่มกันเบิดลงแล้วเพิ่มกัน
จ้าขับไปเลย มันโคนเลย
เดี๋ยวเราเอามาให้แกงอันใช่ไหม แล้วมาแล้วก็เอามาให้กูเทื่อได้ มาเช้าพี่น้อง
ขายขายต่างหาก
อืม ช่วงอึ่งก็กินอึ่งเนาะนะมาอึ่งมาให้เขียดน้อย ช่วงนั่นนะช่วงเฮ็ดแล้วก็เอาเฮ็ดมาให้ นี่กินอยู่พี่น้อง มันนอกเฮาก็สิแล้ว เฮามีเฮามีอย่างอื่นเฮาก็ให้เพิ่นอย่างอื่นอุ้ยงามแท้ ซื้อวัดนี่สามแสนก็ประมาณหกร้อย
บ่ฮอดบ่ฮอดห้าร้อยครับ
บ่ฮอดบ่
ฮอดแล้ว
ฮอดบ่ฮอดเนาะ
สี่ร้อยกว่าบาท
กินได้ฮอด ใน เพื่อนบักใหญ่ที่เพื่อนครอบครัวบักใหญ่เนาะแกง หม้อใหญ่
อยู่ไทยนะประมาณสิบดอก
นี่ออกมาสิดินทรายเลยเนาะ ดินขาวๆ
แสนซะ ขออนุญาตเลย แข่งแดด
ป้าบัวกับหนึ่งอันนั้นนะหนึ่งมื้อเช้านี่ได้เห็นบ่นะกระโตกกันได้
อืม
นั่นแล้วหนึ่ง
แข่งแดด
ของนางผ้านะยัง สางนางเผาม่วงพี่น้องเอ้ยเห็นงัวมากิน
เรือลวกลวกไปเลยสิ
เอ้ย ปวดไอ้ดี จำได้เห็ดแต่เห็ดบัดมือได้คอกแขกมีแนวเห็ดบัดมือทำเห็ดคือบ่เห็ดได้ป้าจ่อยนะ ไม่เป็นไง
ไม่ได้แต่พลาดโลกบ่
เออยังบ่เห็ดอะไรชาติยังบ่เห็ดนั่นมันสิเห็ดได้เรื่อยๆ จำลูกแอบนี่ก็ ใครที่ว่าลูกบ่แอบมันเห็ดได้ยาวๆตั้งแต่เช้าพู้น ยาวเลย
มาแต่เขานอนเลย
อ่ายังไม่ดินน้ำช่ำมัน เช้าพู้น
ออกมานี่ก็ซอยมันง่าย
โอ้ย มื้อเช้านี่ห้องพ่อ พ่อบุญแม่ว่าห้องพ่อซื่อๆก็พอแล้วลูกว่ะพอ พ่อบุญคือเก่า ป๊าป๊าแม่เขาว่าว่าห้องพ่อซื่อๆก็ได้ว่ะกลับไปห้องป๊าป๊าคือเก่า อืมมันหักเนาะ สบายดีนะ เราผู้ผู้เรามาขายนะกินแบบสิได้
ที่ชาวบ้าน
กินดอกเผาได้ อืมกินยังเฮ้ย
เออ ไปเสด็จมากเลยปะ
ลูกก็มาผู้เดียวบะ
อืม
กินข้าวเลย
มันมันมันห้องสามมันมากอะ ไปเกิดกินไปเกิดไปเลย
คืออยากข้าวดิ
จับเลย
ม่วงกับตอนเฮ็ดบ่ได้ถ่ายม่วงพี่น้องเลย ลวกตุ๊บเตี้ย
ยา ยาแบบซีกี่เดียว
แต่เฮาก็เฮ็ดสะอาดอยู่
โอ้เอา เอาเนาะเฮ็ดก็เฮ็ดไปเฮ้ย
เฮ็ดเฮ็ดกินเจ้าของ
มา เฮ็ดให้ผู้อื่นกินยังสะอาดกว่าเฮ็ดให้เจ้าของกินได้หอยนะ อดีเลย
แต่ก็ยังแต่บ่สะอาดติ
อ่า เฮ็ดให้เจ้าของกินแบบว่าแล้วแล้วแล้วไปแล้ว เฮ็ดให้ผู้อื่นเนี่ยย่านแต่มันบ่สะอาดซั่นแหละ
เฮาเฮ็ดปวงเฮาไว้เหิงมันบ่แซ่บเนาะ
แม่นตีนมันอยากผุ
ทำมาเฮ็ดเป็นพวกเฮ็ดละโงกอิหยังน่ะ
ไว้โดนได้อยู่พวก
ธรรมดาอยู่
อันนี้มันมันอยากหยาบเนาะ มันจะเป็นเศษ ตัวเขายังเป็นเศษแล้วไปแกงใช่ เออถ้าเอาไปแกงแบบนั้นแบบนี้ค่ะ
อืม จะประมาณนั้นแหละ ตู้ดอกเถามันก็เล่าได้สำนีก็ลายมันเราไปมันเสียเลย
เนี่ยเฮ็ดสมแล้วเนาะเรา
โลละแสนที่
อืม
บางคนก็ได้หกเจ็ดโล บางคนก็หาเงินล้านได้มื้อเดียวเลย
อืม แต่ว่าเมื่อวานนี่นะเขาว่าค่ะยังไงเอา เป็นสิบปลายโลไปยังนี่แหละ อืมคักเถอะ
ขุดไปสะออนไปสิ
อืม ดอกนี่ไงเลย จะออนนี้ไปเจอก็คักเลย เนาะ
กินก็ได้ก็ดีใจได้แบบนี้
อืม หวานหวานเลย
อืม จ้าขอแค่
นี่
หน้าก็ซีดๆในเด้อป้าลุงเนาะ ตั้งแต่นะบงม่วงก็เต็มเปื้ออยู่ ม่วงก็สิผ่าไปให้เสี่ยวพร้อม <laughs> เฮ็ดก็สิฝากไปให้เสี่ยว
ถ้าเขาผ่าไปน้ำข้นเอาไปสินะได้อยู่
อืม แบบว่าฝากไว้ซะนี่เฮาบ่บ่แบบบ่กล้าเสี่ยงแบบไปฮอดเนี่ยมันกินบ่ได้นะผู้ดีเสียสิร้ายสินะ
อืม แต่ทอดแบบเป็นสมเป็นบูดก่อนสิ
แต่ใจอยากผากลงเป็นดอกแบบซี่เนาะ กินคักแบบซี่
ไปเอาเองเลยสิ
อืม เหลืองเห่อเห่ม่วงนะพี่น้องไอ้ติ
มันสีหน่อยดิ
เออเอาเฮ็ดมื้อเช้านี่นั่นวาสนาว่าเออวาดอยู่วาดอยู่
อืม
เยี่ยเยี่ยอยู่ไม่เห็นแม่เฮ็ดนะ มื้อเช้านี่ ม่วงลูกม่วงเออวาดว่ะ
เอาติดมีเครื่องติดกระโปรงกระเตงเครื่องค่ะ
ทองยังไม่ได้ไปเจอเลยมัน <laughs> ป้าจ่อยหางานนะบ่ได้เฮ็ดบ่พื้เลยวันนี้
ออกมาแต่เพื่อนเราจะมาเล่นน้ำลานลานไปหน้าเจ้า
เจ้าพุ่น อันปากม่วงเจ้าพุ่น บ่แม่นเช้านะยาเมื่อกี้นี่ปากม่วงนะ ขูดเฮ็ดต่อบัดนี้ คิดเห็นตอนคือเฮาอยู่กรุงเทพเมื่อกี้เนาะ คือกันยังเฮาอยากนะ อยากบ่เห็นลงค่ะ แบบไปถามเบิ่งมันแบบแพงแท้ๆว่า
แพงนะอยู่เพิ่น
โลเป็นพันบาทเจ้าไปเฮ็ดงานมื้อหนึ่งสามร้อย มื้อหนึ่งสองร้อยซื้อเฮ็ดกิน
แพงแล้วอยู่
ครั้งแรกเนี่ยยังแพงคือกันนะนี่แต่อันนี้ลงแล้วโลละแสน
โลละร้อยกว่าบาท
โลหนึ่งก็มันก็บ่ได้น้อยได้ เติบ
อะไรเป็นเงินไทยกันร้อยกว่าบาทโลหนึ่งเนาะ เอาไปคุณร้อยโลสี่ห้าร้อยวะ
ขีดแต่เขาเจ้าห้องเป็นขีด
อืม แซ่บเลยผัด
แต่ว่าบ่อนบ่อนเพิ่นขายนั่นเฮ็ดไข่น่ะก็เขาเจ้ามีขายตลอดได้อยู่พุ่น
อืม
บ่อนเห็นเขาเจ้าขายตามห่มกกคำสานะ คักอีหลี ไผต้องไปหาอยู่สบายพี่น้อง
อืม
<laughs> ไปหาโก้งบ่เห็นเฮาไปหา
เอาพูดมันคือสองตอน
นี่เราก็ตามไปตรงนี้ ทางนั้นก็นำไปล่างเฮ็ดคือกัน
ส่งให้เพิ่นเบิ่งเลย ส่งให้เพิ่นเบิ่งเลยว่าเบิ่งในเฮ็ด ซื้อเอาคนมาขาย ป้าจ่อยซื้อ ฝากไปให้เสี่ยวเรา
ข้าวหนึ่งแล้วก็เหี่ยวเด้ <laughs> ได้หน่อยนึง
ประมาณสี่ร้อยกว่าบาท เนาะ
อืม น้อยเติบเลย
ประมาณสี่ร้อยกว่าบาทสามโลไป
เจ้าชิลงนะมันก็มันที่เจ้าสามเนี่ย เจ้าสาม
<laughs> แม่น อาจจะประมาณนั้นแหละ ดอกง่ายๆเลย เฮ็ดนี่ก็สิได้อยู่ประมาณสองโล อีกมันโลนึง
นี่
อืม มาคักแท้
มันอยากแห้งเนาะตีนมันอยากแห้ง
โพด อีกคนแหงที่ละ โอ้ธรรมดานะเฮ้ย
ให้ปวกดำให้ปวกขาวนี่ นี่เนาะ
เห็ดปวกขาว
ปวกดำมันสีดำ
มันสีดำ
มันเป็นให้ปวกขาว
เห็ดปวกขาวเห็ดปวกใหญ่นี่แหละ
บัดทั้งนั้นไว้ปวกล้ำเนาะอุวานเนี่ยมา
บ่ได้แม่นเห็ดปวกตาบได้เห็ดปวกขาวเห็ดปวก
ปวกน้อย
เห็ดปวกใหญ่นี่แหละ
ปวกแดง
แต่ว่าบ่แม่นเห็ดปวกตาบ แต่ดอกมันใหญ่บอน มันขึ้นบอนมันงามเนาะ มันจะงามดอกมันจะใหญ่ บอนมันงามมันก็ดอกน้อย นี่อาจารย์ลาวนะก็เห็นคลิปแล้ว
ได้หลายอะไร
โคกหัวยางเนาะเฮ้ย ตัดผมถึงได้ขูดตีนเฮ็ด ตัดผมถึงได้ขูดตีนเฮ็ดจะว่าตัดผม ขูดตีนเฮ็ด
แล้วบอกโทรศัพท์ไปเนาะ <laughs> ไม่เฮ็ดละงู จักหน่อยก็ให้หน่าเฮ็ดละงูอีกแล้วนี่
เออ
เจ้าผู้ลงคนกระดำหน้าแล้วพี่น้อง
ขูดตีนเฮ็ดจ้า ขูดขี้ดิน
เราโทรศัพท์ก็จะมาเร่งเอาละ
ไม่ว่า
ก็หลัง อืม แต่ว่า พี่น้องเลยเนาะ โอ้ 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 จ่อยก็สิจบคลิปก่อนยาวเลยเศร้าเลย มึงมองแคนข่อยบัดนี้พี่น้อง โอ้ มูมีหมองตากก็ตากใช้เบิด อันนี้กับถ่านนี่ก็ มันเบิดอันถ่านเด็กเนาะก็เลยตากแทนถ่านยางพี่น้อง บ่ได้เบิดแต่ซ้ำนี่อะ น้ำลาวนั่นก็มีพี่น้องเนาะ แหละแหละผู้เพิ่นก็ลกก้าสิแซวอยู่พี่น้องเนาะ ไป จ่อยก็สิขอจบคลิปเพียงสำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามารับชมเนาะ โดยที่บ่กดข้ามโฆษณาเด้อเนาะคลิปนี้ก็ไปแล้วสบายดี
โอเคโอเคนอนจ้ะ